สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนสวัสดียามเช้าเด้อพี่น้อง เพิ่งลงเรือนะคะนี่เรือ ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีสุผู้สุคนสวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านนะคะ เช้าเช้า มันยังค่ำอยู่พี่น้อง แปดโมงครึ่ง แปดโมงสามสิบเอ็ดแปดโมงสี่สิบแล้วพี่น้อง แต่ย่านบ่เจ้าค่ะ ฮ่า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  อาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายแล้วก็ปิดยาวนะคะ เปิดเทอมอีกที่หนึ่งก็คือ <laughs> มกราปีหน้ายี่สิบสองนะคะเจอกันพี่น้อง โอ้ สวยมากๆเลย ฝนตกด้วยพี่น้อง นี่นะคะ ยามเช้า โอ้ เมื่อยแล้วเนาะ ศิลปะ ไข่ วันนี้จะมาตื้อไข่นะคะ ไข่ สวยไหมคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มไปด้วยไฟ ไข่ข้าเจ้าแสบเลยเนาะ <laughs> อู้สงสัยจะไม่มีไข่ ไข่หมดหรือเปล่า เนี่ยค่ะไฟ ไปค่ะทุกคนไปไปไป <laughs> เพื่อนตีไม้นะคะทุกคน โอเคค่ะไปค่ะ ไอ้อ้วนสองคน <laughs> โอ้ มื้อนี้ตี๋มายก็สิไปเอาของขวัญนะคะ จากรัฐบาลแล้วก็มีอาหารนะคะทุกคน เป็นอาหารยูน อาหารคริสต์มาสนะคะ กินผู้เดียวแซ่บๆตัวพี่น้อง ไม่มีผู้ใดมาญาด ไปค่ะ โอ๊ยเมื่อยเด้อเดี๋ยวบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง มื้อนี้มื้ออื่นก็ลุงป้าเขาเจ้าไปฟังคำตัดสินเนาะจากศาลเนาะพี่น้องเนาะ ฟังกัน ผลออกมาสิเป็นเป็นจั่งใดก็เฮาก็ต้องยอมรับเนาะพี่น้องเนาะ คนดีผีคุ้มพี่น้องฟ้าดินคุ้มครองค่ะ โอ้เมื่อย ถึงแล้วโรงเรียนเราโอ้ยเมื่อยโอ้ยเศร้าแหบเศร้าแหบเลยพี่น้องเอ้ยบอกอ้วนมันถาม ไอ้อ้วนสองคนถาม เอ้าวันนี้เจ้าไปซื้อผลไม้มาบอก อยากกินก็ซื้อเองต้นพี่น้องเนาะอย่าไปสงสารมันเด้อเงินมันหลายคืออย่างพวกนี้อพยพมากก็จริงแต่ว่าเขามีเงินเด้อพี่น้องเขามีเงินกว่าเฮาอีก อย่าไปคิดสงสารมัน โอ้ย
Hi, Mai. Mai, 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 Mai.
ฮะ
Hello.
ฮัลโหล
How's it going?
Hva sa du?
How's what? Come on. You, you put there to Luciana.
Hi.
I miss you, bro. <laughs>
Na Philippine.
I'm going back to Philippines next week. Yeah.
Good time. <laughs>
What time? What time now?
Uh, du ikke sove?
Yeah. You see, two, two jobs. Two jobs.
Du?
No sleep, yeah. Oh, praise God.
Åh.
Ah, yes. Last day, Hilda.
Hæ?
Last day, Hilda.
Hva jenta?
Hilda, last day. No, no. No more job. Last day.
อ๋อ ชุ่มละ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  เอ้า จุดละ อ้าวอ้าว ทักทายทักทาย
Jo, jo.
โยโย่
What's up?
I dag øh,
God morgen.
godmorgen. I dag er vi henta
Hvordan er formen din? Er det bedre i dag?
Ja.
Ja.
Corona.
Ko- ja.
Eh, corona.
Du har korona?
Vondt i halsen, vondt i hodet, etter eh, feel ingenting.
Mye folk har korona.
Jeg er forkjølt, jeg òg.
Jeg håper
Korona er vanlig influensa nå. <laughs>
Yeah.
Det er ikke godt.
No.
Ja, men mye folk har vondt i brystet.
Ja. Ekkelt.
Ja.
Ja. Det er tungt å puste.
Ja, ja.
Mm. Ja, jeg forstår at det er ubehagelig.
Dattera mi eh, er sjuk eh,
คุย กันนะคะทุกคน
seks uker.
I seks uker.
Ja.
Det er lenge.
Ja.
Hvor gammel er hun?
Eh, tjueto år.
Ja.
โอเคนะคะทุก
Ja, for jeg har jo jenta mi, hun er tolv,
คนขอทุกคน พบเจอแต่ สิ่งดีๆนะคะ
og hun var sjuk lenge nå. Hun hadde så vondt i halsen.
พบเจอ แต่สิ่งดีๆสุขภาพแข็งแรงไม่อดไม่
Ja, ja, ja.
อยากไม่เจ็บไม่จนนะคะ
Jeg har òg vondt i halsen og
เจอกันในคลิปหน้านะทุกคนเนาะ
Ørene og nei, hun var
สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีค่ะ
vondt i hele kroppen. <laughs> Beina.
Ja.
นะคะ
Beina òg, ja.
ซาลังเฮ
Dette er ikke vanlig influensa.
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>